พนักงานทุกคนต้องฟัง ทำไมเราไม่ควร complain หรือบ่นกับเพื่อนในที่ทำงาน เรามาฟังนิทานเรื่องนี้ด้วยกันนะครับ มีวัวตัวหนึ่ง หลังจากไปไถนากลับมาที่คอกวัว เขานอนอยู่ที่พื้นแล้วก็พูดว่า วันนี้เหนื่อยจัง ถ้าพรุ่งนี้ได้พักสักวันก็คงจะดี ประโยคที่พูดนี้ไม่มีปัญหา แต่ประโยคนี้แมวได้ยิน แล้วแมวก็เอาไปบอกกับหมาว่า เจ้าของทำกับวัวเกินไปนะ วัวทำงานหนักมาก ไม่อยากทำต่อแล้ว หลังจากหมาได้ยิน ก็เอาไปเล่าให้แก่ฟัง วัวบอกแล้ว ว่าพรุ่งนี้เขาจะลาออก เพราะงานหนักมากเกินไป หลังจากแก่ได้ยิน ก็เอาไปเล่าให้หมูฟัง แก่พูดว่า พรุ่งนี้วัวลาออกแน่นอน วัวบอกว่างานนี้เหนื่อยมาก และเจ้าของใช้แส้ตีวัวตลอด ช่วงตอนเย็นแฟนเจ้าของมาให้อาหารหมู แล้วหมูก็เล่าให้แฟนเจ้าของฟังว่า พรุ่งนี้วัวจะลาออก เจ้าของอื่นดีกว่าพวกคุณเยอะ พวกคุณให้อาหารไม่พอกิน ใช้งานหนักแถมยังตีตลอด หลังจากแฟนเจ้าของได้ยิน ก็กลับไปบอกเจ้าของว่า ฉันได้ข่าวว่า วัวจะหักหลังคุณ เราจะทำยังไงดี เจ้าของพูดทันทีว่า ฉันจะฆ่ามันทิ้งเดี๋ยวนี้เลย โอเคครับ ฟังนิทานจบแล้ว วัวไม่ได้พูดอะไรเลยเธอ แล้วทำไมวัวตัวนี้ถึงโชคร้ายที่สุดในที่ทำงานล่ะ เพราะวัวบ่นไง การบ่นมักจะถูกคนทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจขยายไกลเป็นปัญหาในที่ทำงาน ในที่สุดก็แพร่กระจายไปถึงหูเจ้านายคุณ ดังนั้น ในที่ทำงานหรืออยู่กับเพื่อนร่วมงาน ห้ามบ่นนู่นบ่นนี่ ห้ามโทษนู่นโทษนี่นะครับ ผมอาลีบาบา กดติดตามผม เราก้าวหน้าไปด้วยกันครับ